อ้าว
อ้ายนี่นี่นี่พันมันอยากถือแท็กขอกินดีดี
ระวังเขาสิว่าทรมานไก่เด้อ
ข้าวอ่ะ
โอ้ยเจ็ดคนในมันนี่แหละ
นักเลี้ยงไก่ในอนาคต มาแล้วเด้อมาฝากเลี้ยงไก่ตีไก่แจ้ไก่หยังมาโลด <laughs> ทางนี้ฮับหมดอาบน้ำให้ไก่วะนี่
เจ็ดโต
เซ็ตโต
คนมันเปื้อน
เออ เออ
สองไอ้น้อง อีตุ่นไก่บ่หรืออีตุ่นอีตุ่นคนบ่มีทางไป
อีต้นท่าย
ไก่มันไปเองเนาะ
อีตุ่นไก่บ่หรืออีตุ่นคน
นี่ปล่อยมันได้ดีนะไก่มันไปเองนะ
นี่เด้ บ่มีทางไปเด้อบ่มีบ่อนให้เด็กน้อยไปลิ้นแล้ว
เออจับไปจับ
มีแต่รถแต่รางย้าน
เราจะได้อยู่นะ
อยู่เรือนจักหน่อยก็เข้าเรียนละ
โอ้โห
อืมนี่ไก่ป่าเพิ่นเอามาให้เลี้ยงเพิ่นว่าไก่ป่า
เห็นเด้อ
จับไม่จับ
เลี้ยงเป็นไก่ค้ำไก่คูน
จับมันนะ ไก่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 
ผู้ใดมีอันนั้นน่ะ มียาดีบอกบ่หอนเพิ่นจักเป็นหยังรู้แหละ
ขึ้นเสื้อลา
ขึ้นแบบคือเป็นราหั้นน่ะ
ขึ้นเสื้อลา
ทำอิฐมาก็บ่เป็นไดเอาได้ยินเขาว่าเอาน้ำมันเครื่องใส่ก็ใส่ละก็ยังได้แต่
ตกเก็ตแล้วตกเก็ตแล้ว
ได้แต่เท่านี้น่ะ
ต้องแกแล้วนี่น่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงฟาดฟาดจับมันขนเพื่อน
เดี๋ยว คุณควร
แม่แม่ที่ตีต้องหูตายแม่ที่ตีหูตาย
เจ้าบ่เอาน้ำบ่เอาหัวอาหารใส่เลาติบ่
แป๊บหนึ่ง
มันมากินดอกข้าว
เช็ดเช็ดเช็ด
พัดขน เข้าส่วนพักขน
เออกำลังเปลี่ยนขนใหม่
บ้านเดือน
เอามาทำอิฐหั้นน่ะจ้อยจ้อยตัวน้อยๆเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นหลายละ เริ่มขนยาว เริ่มออกขนงามแล้วเดะ
ไปไปมันไปยังนี่
ไป
นี่หัวเพิ่น
ไก่
หัวเพิ่นเป็น
ปล่อยมันปล่อยมันบ่จับมัน
ยาว
เลยโอ้โอ้เธอฆ่าตีเหรอ
เข้าเพียนมาเข้าเพียนเงินมาเข้าเพียน
เธอฆ่าตีให้เฮานำ.